สวัสดีครับพบกับช่องตองแปดนะครับ ครับคลิปนี้ตองแปดก็ จะพามา ถอนมันนะครับ ยังคงเป็นมันเดือนสี่ดินแดงนะครับ แต่ว่านะครับแปลงนี้ตองแปดไม่ได้ให้มาดูความดกนะครับ แต่ตองแปดนั้น จะพามาดูความใหญ่ที่ได้และผลผลิตที่คิดว่าจะไม่ได้แต่กลับได้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนครับว่าแปลงนี้นั้นเป็นมันสำปะหลังที่ปลูกลานะครับปลูกลาหรือปลูกล่าช้าหรือว่าปลูกจน ชาวบ้านชาวช่องเขาปลูกงอกกันหมดแล้วนะแล้วเนี่ยครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตอนที่ถ่ายทำนี่ครับก็คือกำลังถอนนะครับกำลังถอน เพราะว่า อย่าง ทุกๆอำเภอหรือว่าทุกๆหมู่บ้านนะครับเขาปลูกกันจนได้ฉีดฮอร์โมนกันแล้วนะครับ แต่แปลงนี้เพิ่งจะได้ถอนนะครับ เพราะว่าปลูกล่าช้ากว่าเขานะครับ ก็จะบอกเลยนะครับว่า ที่หัวมันใหญ่ที่เห็นอยู่นี้นะครับ หัวค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็คือภาพโดยรวมค่อนข้างใหญ่นะครับ เขาใช้ ปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดนะครับ เขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยรองพื้นนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยรองพื้น ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับ ใช้ปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ด เขามีวิธีใช้อยู่สองวิธี แล้วก็สองระยะเวลา เดี๋ยวตองแปดจะอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ตองแปดก็ต้อง นำคำพูดนะครับของผู้เฒ่าผู้แก่คนสมัยก่อนสมัยโบราณหรือว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะครับ ที่เขาพูดกันไว้นะครับว่า ปุ๋ยขี้หมูกินหัว ปุ๋ยขี้วัวกินใบ และปุ๋ยขี้ไก่กินผลนะครับ ถามว่าทำไมนะครับขี้หมูถึงกินหัวนะครับ ก็ต้องบอกอีกนะครับว่าในปุ๋ยขี้หมูนั้นนะครับ มันจะมีธาตุสำคัญอยู่ถึงสิบสามชนิด ในปุ๋ยในขี้หมูนะครับ โดยเฉพาะธาตุ เอ็น พี เค นะครับธาตุ N ก็คือไนโตรเจนนะครับ จะมีอยู่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธาตุ P ก็คือฟอสฟอรัส จะมีอยู่ สามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัว K โพแทสเซียมนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นนะครับว่า ในปุ๋ย ขี้หมูอัดเม็ดหรือว่าปุ๋ยขี้หมูนะครับ มันจะมีธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค นั้นรวมๆกันแล้วค่อนข้างสูงกว่าปุ๋ย คอกด้วยกันนะครับ และนี่แหละครับนะ มันสำปะหลังแปลงนี้ถึงแม้ว่าจะปลูกลาปลูกช้าหรือว่าปลูกปลายฝนแล้วก็ตามนะครับ ก็ยังให้ผลผลิตและขนาดของหัวมันที่ใหญ่ เพราะว่าได้รับปุ๋ยตัว K หรือโพแทสเซียมจากขี้หมูอัดเม็ดนั้น มากและมีสูงพอในความต้องการของมันนะครับ ก็จะบอกให้เข้าใจอีกนะครับว่าธาตุตัว K นะครับหรือว่าโพแทสเซียมนะครับ นั้นนะครับมันมีคุณสมบัติที่สำคัญนะครับสำคัญที่สุดนะครับก็คือสำคัญต่อระบบรากและหัวโดยตรงโดยเฉพาะนะครับสำหรับ พืชที่ให้หัวนะครับ เมื่อมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับได้ธาตุ K หรือว่าโพแทสเซียมในปริมาณที่พอเพียงนะครับก็ทำให้มันดูดซับนะครับนำไป สร้างรากนะครับทำให้รากแข็งแรง รากขยาย ได้กว้างนะครับ และทำให้การดูดซับอาหารนั้นดีขึ้นนะครับเมื่อรากแข็งแรงนะครับก็เปรียบเสมือนกับ มือไม้ของคนเรานะเมื่อมือไม้ของคนเราแข็งแรงนะครับก็สามารถที่จะหยิบจับสิ่งใดหรือว่าทำงานอะไรก็ได้เยอะขึ้นนะครับ เมื่อโพแทสเซียมหรือว่าตัว K นะครับ ไปทำให้รากของมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับแข็งแรงขึ้นนะครับมันก็สามารถที่จะดูดซับเอาแร่ธาตุหรือว่าอาหาร ต่างๆในดินนะครับ ไปพัฒนานะครับไปส่งเสริมพัฒนาให้รากที่จะเติบโตไปเป็นหัวนั้น ได้มากยิ่งขึ้นก็เลยทำให้หัวมันสำปะหลังแปลงนี้นั้นค่อนข้างใหญ่นะครับ และในส่วนของมันสำปะหลังหรือว่าพืชของเรานะครับถ้าหากว่า ขาดธาตุ K หรือว่าธาตุโพแทสเซียมนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ในลักษณะของการ มองเห็นภายนอกที่มองเห็นได้ง่ายนะครับก็จะเป็นลักษณะของ การเหี่ยวง่ายนะครับถึงแม้ว่าเราจะให้น้ำสม่ำเสมอก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรนะครับและถ้าหากว่าพวกพืชไร่ให้หัวอย่างมันสำปะหลังมันเทศหรือว่ามันตะเภานะครับ หัวนั้นก็จะลีบนะครับหัวจะลีบเล็กรสจืดนะครับ และรากไม่เดินนะครับพอรากไม่เดินนะครับทำให้การดูดซับอาหารหรือแร่ธาตุจากดินไปเลี้ยงหัวนั้นก็จะไม่ดีนะครับทำให้หัวเล็กนะครับและถ้าหากว่าเป็นมะพร้าวนะครับเนื้อนั้นก็จะไม่มันนะครับมะพร้าวนั้นจะไม่มันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไร่อ้อยนะครับถ้าเป็นอ้อยนั้น อ้อยจะปราศจากความหวานนะครับ แล้วก็ต้องมีคนถามนะครับว่าแล้วทำไมนะครับประสิทธิภาพของขี้หมูอัดเม็ด นะครับถึงดีกว่าขี้หมูไม่อัดเม็ดนะครับผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันสามข้อนะครับสามข้อข้อแรกนะครับ ก็คืออย่างที่เห็นได้ชัดนะครับว่า ข้อหนึ่งนะครับโอกาสถูกชะล้าง จากฟ้าฝนนั้นค่อนข้างยาก เพราะอะไรนะครับ เพราะเมื่อนำขี้หมูมาอัดเม็ดนะครับพออัดเม็ดเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะมีน้ำหนักต่อเม็ดนั้นค่อนข้างมากกว่าขี้หมูหรือว่าปุ๋ยคอกที่ไม่ได้อัดเม็ดนะครับลองสังเกตดูไหมครับว่า ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยมูลสัตว์ต่างๆที่เราไม่ได้ อัดเม็ดนะครับเมื่อเรา ทำการโรยนะครับเมื่อเราทำการโรยไว้ในไร่นะครับในจังหวะที่มีลมหมุนนะครับหรือว่า ลมฝนมานะครับมันก็สามารถที่จะหอบหรือว่าพัดปลิว ไอ้ปุ๋ยคอกที่ว่าไม่ได้อัดเม็ดนั้นปลิวออกไปนะครับและในกรณีที่หากว่าฝนตกมานะครับเมื่อมีน้ำไหลนะครับ ปุ๋ยที่ไม่ได้อัดเม็ดนะครับ มันก็จะไหลไปกับน้ำได้ง่ายกว่านะครับในกรณีที่เรายังไม่ได้ไถกลบนะครับมันก็จะไปกองอยู่ที่ที่เดียวนะครับ ไม่เหมือนกับปุ๋ยที่อัดเม็ดแล้วนะครับเมื่อปุ๋ยที่อัดเม็ดแล้วนั้นมันมี น้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละเม็ดนะครับมันก็เลยทำให้การเคลื่อนย้ายจากน้ำการถูกชะล้างจากน้ำฝนนั้นเป็นไปได้ ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะครับเมื่อปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดนะครับมันถูกชะล้างได้ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับมันก็จะไปสัมพันธ์กับข้อที่สองที่ผมกำลังจะกล่าวถึงนะครับก็คือ ปุ๋ย ขี้หมูอัดเม็ดนั้น พืชสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะครับและ เสมือนกับการฉีดปุ๋ยทางใบ นะครับเพราะว่าเมื่อการถูกเคลื่อนย้ายหรือว่าถูกชะล้างได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็มันก็เลยทำให้ไอ้ปุ๋ยตัวนั้นนะครับเมื่อมีฝนลงมาเล็กน้อยนะครับนะเมื่อฝนลงมาเล็กน้อยมันก็สามารถที่จะ ละลายได้ตรงนั้นเลยนะครับไม่สามารถที่จะ นอกเหนือไปจากตรงที่เราใส่นะครับแล้วคราวนี้นะครับ ข้อสองที่ผมพูดนะครับก็คือ พืชมันสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเสมือนฉีดปุ๋ยทางใบ นะครับ ถามว่าทำไมพืชหรือว่ามันสำปะหลังของเรานั้นสามารถ นำธาตุอาหารจากปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดไปใช้ได้ ทันทีทันใดนะครับเสมือนกับการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับก็ต้องอธิบายให้ฟังนะครับว่า ในส่วนของ ปุ๋ยมูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยคอกนะครับหรือว่ารวมทั้งปุ๋ยขี้หมูที่ไม่ได้อัดเม็ดนะครับบางครั้งนะครับเกษตรกรนะครับ ก็ไม่สามารถ รู้ได้เลยนะครับว่า มันมีความแห้งความชื้นที่เหมาะสมกับพืชของเราหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับในช่วงเวลาที่เราตากนะครับนะครับในช่วงเวลาที่เราตากแดดแดดไม่พอนะครับหรือบางวันฝนตกฟ้าครึ้มนะครับหรือบางครั้งเก็บก่อนเวลาแล้วเอามาใส่ถุงเก็บไว้นะครับ ก็จะทำให้ความชื้นนั้นยังคงมีอยู่ในปุ๋ย ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยมูลสัตว์ที่ไม่ได้อัดเม็ดนะครับถ้าหากความชื้นในปุ๋ยมูลสัตว์นะครับยังมีนะครับเมื่อเรานำไปใช้กับพืชหรือว่ามันสำปะหลังของเรานะครับในความชื้นของปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ จุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์บางตัวที่อยู่กับความชื้นของ ปุ๋ยมูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยขี้หมูนะครับที่ไม่ได้อัดเม็ดนะครับอันนี้พูดถึงไม่ได้อัดเม็ดนะครับ จุลินทรีย์ตัวนั้นนะครับมันจะไปดึงเอาไนโตรเจนจากดินไปช่วยทำการย่อยสลายขี้หมูหรือว่าปุ๋ยคอก ที่ยังมีความชื้นนะครับคราวนี้แหละครับนะพอจุลินทรีย์มันดึงเอาไนโตรเจนไปจากดินนะครับ เพื่อที่ว่าจะไปช่วยย่อยสลาย ปุ๋ยคอกนะครับที่มันยังมีความชื้นนะครับมันก็จะไปเป็นการแย่งไนโตรเจนของพืชเราหรือว่ามันสำปะหลังของเรานะครับบางครั้งนะครับพอเมื่อเกิดการ ดึงเอาไนโตรเจนไปในจำนวนมากทำให้พืชหรือว่ามันสำปะหลังของเรานั้นเกิดการขาดไนโตรเจนนะครับทำให้เกิดการเติบโตที่ล่าช้านะครับต้นเล็กเหลืองนะครับ และจุลินทรีย์นะครับที่มันดึงเอาไนโตรเจนจากดินไปช่วยการย่อยสลาย ปุ๋ยคอกนะครับที่ว่ามันไม่แห้งนะครับมันยังใช้เวลานานนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ในกรณีที่ขี้หมูหรือว่าปุ๋ยคอกของเรานั้นมีความชื้นมากนะครับ แต่ในส่วนของปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ด นะครับมันจะนะครับจะผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อโรคนะครับการดูดความชื้นนะครับทำให้ความชื้นนั้น คงที่อยู่ตัวนะครับเราจึงตัดปัญหา ในเรื่องของความชื้นนะครับในเรื่องของจุลินทรีย์ ที่จะมัวเสียเวลามาดึงไนโตรเจนไปย่อยสลายนะครับ ในส่วนข้อที่สามนะครับ ที่ว่าประสิทธิภาพของขี้หมูอัดเม็ด กับ ขี้หมูไม่อัดเม็ดหรือว่าปุ๋ยคอกอัดเม็ดกับปุ๋ยคอกไม่อัดเม็ด นะครับ ข้อสามก็คือเป็นปุ๋ยที่มีธาตุหลักรวมค่อนข้างสูงนะครับ ในส่วนของการใส่นะครับเจ้าของไร่แปลงนี้นะครับเขาใช้ขี้หมูอัดเม็ดนั้นใส่อยู่สองช่วงแล้วก็สองลักษณะนะครับ ช่วงแรกนะครับเขาจะใช้การเดิน เดินนะครับเดินโรยระหว่างร่องนะครับเดินโรยขี้หมูเม็ดระหว่างร่องมันนะครับแล้วก็ใช้รถไถ รถไถเล็กนะครับรถไถคันเล็กที่สำหรับ แถกหญ้าในร่องมันนะครับเขาก็จะใช้แถกตามก็คือกลบหญ้าไปด้วยนะครับก็เมื่อถึงเวลา กำจัดวัชพืชนะครับเขาจะใช้ ขี้หมูอัดเม็ดนะครับโรยแล้วก็ใช้ รถไถแถกหญ้ากลบ ไปในร่องนะครับส่วนระยะที่สองนะครับเขาใช้ในช่วงมันสำปะหลังเริ่มจะลงหัวนะครับ ในช่วงนี้จะใช้ค่อนข้างถี่หน่อยนะครับเพราะว่า มันกำลังจะลงหัวนะครับเขาก็ใช้ ปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดนั้น โรยลงนะครับโรยลงระหว่าง สับหว่างต้นนะครับที่รัศมีพุ่มใบนะครับจะอยู่ที่เดือนละสองครั้งนะครับ ตั้งแต่ปุ๋ยเอ่อขอโทษนะครับตั้งแต่มันสำปะหลังเริ่มลงหัวก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบวันขึ้นไปเขาจะทำอย่างนี้นะครับเดือนละสองครั้งจนอายุมันของเขานะครับ ประมาณเจ็ดเดือนนะครับเจ้าของไร่เขาก็เลยหยุดใส่นะครับ ครับนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับที่ปลูกลาคือปลูกจนหมดฝนแล้วนะครับนะว่าทำไมถึงได้มีหัวขนาดใหญ่นะครับทั้งที่เจ้าของไร่เขาก็ทำใจไปแล้วนะครับนะเพราะว่าของมันอยู่ใต้ดินเห็นสภาพต้น มันสำปะหลังของเขาแล้วก็คือ ท้อใจนะครับแต่ว่าพอขุดออกมาปรากฏว่ามันดีเกินความคาดหมายนะครับมันดีเกินความคาดหมายก็คือเกิดจากประสิทธิภาพของขี้หมูอัดเม็ดนี่แหละครับนะทั้ง การที่มีไนโตรเจน เอ็น พี เค นะครับไนโตรเจนทั้ง เอ็น พี เค นะครับฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับที่มีอยู่ในปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดนะครับแล้วก็ ทั้งการที่ ปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดนั้น พืชหรือว่ามันสำปะหลังของเรานั้นสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนะครับไม่ต้องผ่านกระบวนการเอาไนโตรเอาจุลินทรีย์มา ดึงไนโตรเจนเพื่อที่จะไปย่อยสลายนะครับ ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ว่าการใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับการใส่ปุ๋ยเม็ดชนิดใดก็ตามนะครับมันก็จะต้องเอ่อดูสภาพของฝนฟ้าอากาศเป็นตัวสำคัญด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพอใส่ปุ๋ยเม็ดหรือว่า ใส่ปุ๋ย เคมีลงไปแล้วนะครับแต่ฝนไม่ตกนะครับไม่ช่วยในการละลายของปุ๋ยเลยนะครับอันนี้ก็เท่ากับว่าปุ๋ยเม็ดที่เราหว่านลงไปหรือว่าใส่ลงไปนั้นก็คือเปรียบเสมือนก้อนดินก้อนหินธรรมดานะครับที่เอาไปแค่วางไว้ให้มันสำปะหลังของเรานะครับมันสำปะหลังของเราก็ไม่สามารถที่จะดูดซับเอาไปใช้งานได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ลองไปศึกษาวิเคราะห์นะครับกับคำพูดกับคำพูดแล้วก็ สิ่งที่ผมได้นำเสนอนะครับว่ามันจะมีความจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่จากที่สอบถามแล้วก็ได้ลงมาคลุกคลีตรงนี้นะครับก็เอาความจริงมาเล่าให้ฟังนะครับก็ลองหาซื้อมาใช้ไว้กันนะครับเอาที่บริษัทที่มีมาตรฐานสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะช่วยในการเพิ่มผลผลิต ในมันสำปะหลังของเราได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ครับผมคลิปนี้ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ